มาแล้วครับคลิปคุณนพ5อนะครับ จิตที่ผ่องใสอยู่ในกาย 5อนะครับ เราจะทำร่างกายของเราให้เป็น 5อทุกวันนะครับ จิตจะได้ผ่องใสนะครับ ก็รู้จักกันในพี่ติ๊กนะครับ หรือแอปพี่ติ๊กนะครับ TikTok นะครับในยุคนี้ถ้าใครไม่ได้เล่นแอปพี่ TikTok นี่ถือว่าตกรุ่นนะครับ <laughs> เพราะแอปนี้มาแรงมากครับ เป็น social ที่ใหญ่นะครับ ทั่วโลกนะครับ ดูที่ครับเอฟเฟกต์นะครับ สวยงามนะครับ หน้าตาก็สวยงามไปด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ผมมาพูดถึงว่าเมื่อเราเล่นแอปพิติ๊กแล้วเราก็มี social เพิ่มมากขึ้นนะครับ จุดสำคัญก็คือเราต้องรู้จัก social นะครับ เพราะว่าถ้าท่านจะปฏิเสธว่าไม่อยากจะยุ่งกับ social ท่านก็ไปอยู่เงียบๆคนเดียวนะครับ แต่ทุกแอปพลิเคชันทำขึ้นมาเพื่อให้เรารู้จัก social นะครับ โลกเราเดี๋ยวนี้ติดต่อกันเร็วขึ้นนะครับ และก็สะดวกสบายขึ้นนั้นดังนั้นเราต้องมีรู้จักผู้คนใน social มากขึ้นนะครับประโยชน์ของการรู้จักผู้คนใน social ก็คือนะครับสิ่งที่ตามมามากมายนั่นคือทรัพยากรคนนะครับ มีทรัพยากรคนที่ไหนสิ่งอื่นๆก็จะตามมาที่นั่นนะครับ เราต้องเรียนรู้นะครับค่อยๆเรียนรู้นะครับ การรู้จัก social นะครับ เราจะปฏิบัติตนดังอย่างไรนะครับ ก็ผมก็ได้แอปพิติกนี่นะครับช่วยให้เราเรียนรู้นะครับ แล้วมีอะไรได้ค้นหามากมายนะครับ ก็ขอเชิญนะครับทุกท่านนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สัมผัสแอป TikTok นะครับ ไปสัมผัสดูนะครับ ว่าจะมีอะไรพิเศษนะครับ อย่าลืมนะครับคลิปคุณนพนะครับ คุณนพ5อนะครับไลฟ์ทุกวันนะครับใน TikTok นะครับ สวัสดีครับ